เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนัดกับหมอกันต่อเลยนะครับ 02-403-3456 อย่าลืมนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพโทรเข้ามาปรึกษาเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะฮะ
วันนี้จะเป็นวันที่ว่าจีมีความสุขมาก
ผมเห็นพี่มีความสุขทุกวันแหละครับ
ไม่แต่วันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ดิฉันเนี่ยทรมานอยู
อ๋อพี่เป็นด้วยเหรอโรคนี้
่ คุณดิฉันเป็นฤทธิ์สีดวงเลยเอางี้ดีกว่า
อ่ะแล้วมาเกี่ยวอะไรกับโรคนี้
ก็วันนี้หมอนัทบอกตั้งแต่ที่ที่แล้วว่าจะมาคุยเรื่องท้องผูกทำยังไงอย่าให้ผูกไง
ท้องผูกกับริดสีดวงมันมาเกี่ยวกันยังไงพี่
ไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวให้ว่ากันเดี๋ยวให้ว่ากัน
เดี๋ย วถามแน่นอน
วันนี้ครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ของเราเช่นเคยนะผมเรียกว่าอาจารย์เลยนะ
เฮ้ยเขา
เพราะว่าผมมีความรู้จากก็เพราะท่านนี่แหละนะฮะคุณหมอณัฐนี่แหละเป็นคนให้ความรู้ผม
ด้วย งั้นเขาเรียกด้วย
นะฮะขอเรียนเชิญเลยครับคุณหมอณัฐพลวาสิทธิโลกนะครับแพทย์ประจำคลินิกดิโรคยาการแพทย์แผนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ
อาจารย์หมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
นอกจากนั้นคุณหมอยังเป็น
เฮ้ยสวัสดีครับคุณสองครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
คุณหมอประจำรายการเราด้วยนะ
อาจารย์หมอ
โอ้โหเขินครับ
อาจารย์หมออาจารย์หมอ
ดูขลัง
อย่าเรียกอย่างนั้นเลย <laughs> เขิน เรียกหมอปกติเดียวครับครับ
คุณหมอครั้งที่แล้วก็มาแต่ครั้งที่แล้วมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
กดไหลย้อน
ท้อง
กรดไหลย้อน
ก็เกี่ยวกับโรคกรดโรคท้องโรคลมอีกแหละ
ลมเยอะ ใช่ครับ
แต่ผมมีความสงสัยมากมายเลยทีเดียวนะ
คุณ พี่สองไปโพสต์ใน
ว่า
Facebook
ว่า
คนถามมาตรึมเลย
ตรึมเลยฮะ
ดันถามมาตอนพี่กำลังรับประทานอาหารตอนค่ำอยู่พี่เลยบอกว่าคลินิกปิด
อืม
เกี่ยว
อ้าว
อ๋อนี่เปิดคลินิกเองแล้วเหรอตายแล้วคุณหมอมีคู่แข่งแล้วนะครับคุณหมอ
ใช่ใช่
โอ้โ
คุณหมอเ
ระวังนะฮะ
ห
ดี๋ยวเรามา add Facebook กันคุณหมอจะได้เห็นว่าสองเอาความรู้ที่คุณหมอมาพูดในรายการเนี่ย
อันนี้ครับ
โอ
ไปเผยแพ้ร่ต่อ
ย
ครับผม
สุดยอดมาก
ดีครับเอ้ยคุณเอ๋ไม่ทำบ้างครับเอ๋
ไม่เอาผมไม่อยากแย่งอาชีพคุณหมอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมไปขอแจมสาย
พี่สอง
ทางที่สองดีกว่า
ดีครับดีครับจริงๆเวลาเราให้ความรู้ไปใช่ไหมครับเราทำรายการไปเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเราก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยแหละทำแบบนี้แหละถูกไหมครับว่า
แบบนี้
เผยแพร่ต่อหรือไม่ก็เอาไปใช้กับคนในครอบครัวครับถูกไหม
หรืออย่างน้อยไปคุยในกลุ่มเพื่อนก็ยังดีคุณเอ๋
ครับ
ดีครับดีครับ
คือที่สำคัญมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกกับผมไว้
นะ
อืม
ว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา
ครับใช่เลยครับ
นะฮะรักษาตัวเรานี่ดีที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับมีความรู้อยู่กับตัวยังไงยังไงซะก็สุขภาพแข็งแรงเอาละฮะวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องท้องผูกเรื่องโรคท้องผูกแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมมีความสงสัยเยอะมากมายเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันดีกว่า
อืม ใช่เลย ท้องผูก
เอาไปนั่งเกิน
ครับ
นะฮะขอเรียน
เอาเลยครับ
เชิญคุณหมอค่ะ
เชิญคุณหมอเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขอ
คุณหมอข้างนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยมีน้ำมันอะไรมาเต็มเลย
อย่าลืมนะคุณผู้ชมครับ 3สายแรกนะฮะเราแจกหนังสือนะฮะของคุณหมอเลยนะครับใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะฮะ 3เล่มแล้วก็อีก4สายต่อมาครับนิตยสาร
ครับผม ยกมือขึ้นใช่ครับ
Be Well แจกให้4เล่มด้วยกันนี่ 024033456 นะฮะมีปัญหาเรื่องสุขภาพและวันนี้ที่สำคัญเกี่ยวกับโรคท้องทั้งหมดเลยคุณหมอรับคำปรึกษานะฮะโทรเข้ามาครับ
Be well อ่า ครับ
และก่อนอื่นเลยขอถามคุณหมอก่อนว่าไอ้โรคท้องผูกเนี่ยคือสมัยก่อนผมมีความเชื่อว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับท้องเนี่ยผมไม่เรียกว่าท้องไม่คือเราไม่รู้ว่าท้องผูกท้องร่วงท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ ท้องผูก ครับ อืม ครับเรียกรวมเลย
ผมเรียกว่าท้องเสียนั่นน่ะคือผมเรียกว่าท้องเสีย
อ๋อ อ๋อ
คือมันไม่ดีไง
ก็คือมันไม่ดีก็คือมันเสียแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
ครับแล้วทำยังไงอ่ะคุณเอทำยังไง
ก
ถ้าเป็นคุณเอง
็พยายามผมก็กินยาสมัยก่อนมันจะมียายี่ห้อตัวหนึ่ง
เออ ทำได้ทุกอย่าง
ก็กินเข้าไปอย่างนั้นนะฮะผมก็ไม่รู้มันจะทำยังไง
เยอะ <laughs> ใช่ไหมท้องอืดท้องเสียท้อง
อะไรอ่ะ
นะฮะท้องอืดท้องเฟ้อท้องจุกท้องเสียท้องเสีย
อะไรว่า
คุณรับประทานยาอะไร
ท้องร่วงก็กินอยู่แค่อย่างเดียว
อยากจะรู้อยากจะรู้
บอกให้เลยไหม
เออ
อ่ะ
แอนตาซินครับ
เฮ้ยจริงเหรอคุณ
อ่ะจริงมันเป็นแบบเขย่าเขย่าแล้วก็เป็นแบบเคี้ยวๆอ่ะแม็ก 77แม็ก77ผมพูดได้เลยมันไม่
บอกยี่ห้อเลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
สมัยนี้มันไม่มีแล้วล่ะ
อืม
มันนานแล้วอ่ะ
ที่ ชอบจะอยู่ชอบอยู่ตาม
ตามตู้ยา
เวทีมวย
ใช่ใช่แค่นะฮะแค่นั้น3 เม็ดครับคุณผู้ชม
ได้
<laughs> สบายได้ท้องอืด
เออสิคุณ
<laughs> เหมือนเดิม
มันไปเพิ่มกรดในกระเพาะหรือเปล่า
เอออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
นี่ผมถามคุณหมอเลยว่าแล้วไอ้คำว่าท้องพวกนี้เราจัดอยู่ในหมวดหมู่ท้องเสียได้ไหมเหมือนที่ความเชื่อของผมอะ
เออเออครับ ครับ จริงๆ จริงๆมันแบ่งได้นะแบ่งเป็นไม่ต้องโห ผมไม่ค่อยเจอนะคนที่รวมทุกโรคแบบคุณ
นี่แหละผมเนี่ยครับคุณหมอโชคดีแล้วได้เจอผมเนี่ยครับ
เนี่ยจริง
คุณเป็นผู้ชายไม่ใส่ใจอะไรเลยนะเนี่ย
เออไม่แบบไม่ใส่ใจอะไรเลยจริงๆนะ
เออ
ก็ จะเป็นอย่างนี้จริงๆเราเป็นผู้ชายบ้านนอกอะฮะพูดตรง
ครับ โอเค โอเคโอเค
ก็แบบส่งไป
ผมเคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันในความรู้สึกนี้เหมือนกันเวลาผมเข้า
ฮะ
เวลาเจอแบบนี้เราก็จะหลายคนนะตอนผมอยู่หอตอนเรียนมหาลัยก็จะเข้าเซเว่น แล้วซื้อยาธาตุกิน
ครับ
ยาธาตุก็มีสีแดงสีขาว
กับสีขาว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆยาธาตุนี่ก็อเนกประสงค์นะ
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คือแบบนี้ถ้าวิธีการนะ
ครับ
ถ้าผมแนะนำถ้าผู้ชายแบบคุณเอ
ครับ
นะครับ เริ่มที่สีแดงก่อน
สีแดง
สีแดงก่อน
ชัวร์
เออสีแดงก่อน
มันดุเด็ดเผ็ดมันแม
ใช่อ่ะถ้าสีแดงไม่อยู่เอาสีขาว
่
อ่ะ
เออ
อันนี้คือแบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะอันนี้คุณหมอแนะนำแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
คุณยายว่านึกอะไรไม่ออกแล้ว ครับ
คราวนี้เรามาเข้าแบบ
เอาจริงจังเลยนะ
จริงจังเลยดีกว่าไหมคุณหมอ
จริงๆท้องเนี่ยมันจะมีท้องเสีย
ครับ
ท้องผูกท้องอืดท้องอืดเราคุยไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
อือฮึ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เอาท้องผูก
วันนี้เราเรื่องท้อง
วันนี้ท้องผูก
ท้องผูกหลักๆแล้วก็เดี๋ยวมีท้องเสียด้วยนิดๆหน่อยๆครับ
ผูกก่อน อ่ะละค่ะ ทีนี้ พูดถึงระบบภายในก่อนเมื่อคุณรับประทานเข้าไปเนี่ยอยากให้คุณหมออธิบายเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนว่ากระบวนการย่อยเนี่ยเข้าไปลงสู่ลำไส้แล้วอะไรต่อเนี่ยแล้วทำไมมันถึงผูก
ครับ ครับ โอ้โหแล้วทำไมถึงผูกใช่ไหมเอาท้องผูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเราเอาของเขาเรียกอาหารใช่ไหม
ถูกต้อง
อาหาร ออกไม่หมดนะ แพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยเขาเรียกโรคมีโรคหนึ่งเขาเรียกโรคอุจจาระพิการ
วาย
ผมฟังแล้วมันตลกเนาะแต่ว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ อุจจาระพิการ
คำว่าอุจจาระพิการเนี่ยก็คือ มันไม่ออกแล้วอะคือมันไม่ดำเนินมันไม่เดินทางต่อแล้ว
มันเป็นอัมพาตอยู่ในนั้น
มันเอาเป็นอัมพาตนะอุจจาระมันนิ่งอยู่ในท้องเราเนี่ยคือ
ผมกำลังนั่งนึกอยู่ไง
เออ
นึกออกไหมใ
นึ
อุจจาระ
ช่ไหม
กภาพไหม
พิการเป็นยังไง
คือมันนิ่งแล้วหมายความว่าไอ้คำว่านิ่งเนี่ยแสดงว่าเราต้องทำเข้าใจกับมันแล้วล่ะว่าทำไมมันถึงนิ่งอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับลำไส้เราไม่ขยับหรือเปล่าหรือว่าข้างในนั้นกากใยไม่มีแล้วนะมีแต่อุจจาระ
อืม ค่ะ น้ำไม่พอ
เก่าๆคะ ใช่ใช่
อืม
ผมเชื่อนะว่าคุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้กำลังงงเหมือนผมอยู่
ครับ
คือท้องเสียเราเข้าใจ
ว่า ครับ
ท้องอืดเรารู้ว่ามีลมแก๊สกรดไหลย้อนนี่เราเข้าใจว่ามันจุกมันแน่นแต่ท้องผูกเนี่ย
ครับ ครับ ท้องผูก
มันคืออะไรอะไรมาผูกกันเหรอหรือยังไงผมไม่เข้าใจอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ
อ๋อมันไม่ผูก แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครตั้งชื่อคำว่าท้องผูกนะแต่คำว่าผูกนี่คำว่าท้องผูกจริงๆแล้วก็คือว่าอือไม่ออกนั่นแหละคืออุจจาระอ่ะ
คือมันค
อุจจาระมันคาไว้อ่ะ
งผูกคำว่าผูกนี่มันเห็นภาพเป็นปมเป็นอะไรอย่างนี้ไงแต่จริงๆเนี่ยอุจจาระพิการเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว
มันปมเลยมันเหมือน
ถ้าพูดถึงคำขยายความของคำว่าท้องผูกก็คืออาการที่ไม่ออก
ครับ ไม่ออก
แค่นั้นเอง
ไม่ออกแต่ว่าคำว่าอือไม่ออกเนี่ยปัญหาคือ ผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหามากเลยนะผู้หญิงบอกไม่เนี่ย
ค่ะ
ตอนผมอยู่หออีกแล้วขอเล่าเท้าความหน่อยนะ
ค่ะได้ค่ะเพราะว่าสาวสาวสาวรอบ
<laughs> เราอยู่หอ
คุณหมอเริ่มลึกถึงความหลังแล้วเนี่ยคุณหมอ
กาย อ่ะ
ดูความหลัง
สาวสาวรอบกายต้องมาปรึกษา
ใช่ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็จะมาแบบ ปวดหัวกับเรื่องพวกนี้ตอนนั้นผมยังเป็นหมอแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีปัญหานี้หมดเลยนะ
อ่ะ อ่ะเช่น
ท้องอือไม่ออกอือไม่ออก
ค่ะ
ทานไหม
แล้วผู้หญิงเนี่ยไปวิ่งครับ เพื่อ
อุ้ย
เขานึกภาพคือว่าอุจจาระมันไม่เดินไงก็ไปวิ่ง
เขาคิดว่า
เอาไปขย่อยขย่อยขย่อนขย่อนมัน
วิ่ง ไอ้ไปวิ่งแบบกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งวิ่งรอบห้องนะไม่ต้องวิ่งรอบอะไรนะ
อ่ะอ่ะฮะ เท่าที่จะทำได้
ใช่แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆออกนะครับ
ฮะ
อันแน
นะนี่คือวิธีการแบบง่ายๆคือนึกภาพง่ายๆว่าเอาน้ำเนี่ยแหละน้ำเนี่ยไปกระทุ้งอุจจาระเนี่ยมันก็ออกมาได้
่
เหมือนการทำดีท็อกว่าเวลาไม่ออกก็ไป
นะครับ ใช่
แต่การวิ่งนี่ทำให้ลำไส้เราขยับเขยื้อน
กระซวกมัน
ใช่มันทำให้ขยับเขยื้อนได้
นะ อืม
อืม
เวลาคนที่ผ่าตัดหรือว่าอยู่ในห้องพยาบาลห้องนอนห้องตัวเองนานๆ
อืม
ค่ะ
นอนคนสูงอายุครับนอนเยอะๆมันเลยอึไม่ออกไง
ค่ะ อือไม่ออก
ใช่หลาย
อืม
มันไม่มีการขยับ
คนใช่คุณพ่อผมเนี่ยตอนคุณย่าผมเนี่ยนอนอยู่ที่เตียงอยู่ประมาณ โอ้นอนหลายปีนะครับกว่าท่านจะเสียเนี่ย
ไหล ค่ะ
อึไม่ออกพออึไม่ออกแล้วเนี่ยคนดูแลเนี่ยเอาจริงคนดูแลเนี่ยมองนะ
ต้องทำยังไงคะ
ดีนะ ไม่อึนี่แสดงว่าเราไม่ต้องเช็ดนะ
อ๋อ
<laughs> ถูกไหมถ้าคนดูแลพูดตรงๆแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ดีมากเลยนะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าอึไม่ออกเนี่ยคนคนนี้จะเครียดมากเลยคนที่นอนอยู่เนี่ยจะเครียด
ค่ะ
อ๋อเหมือนเคสที่แล้วที่คุณหมอเขาเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
มากนะ ครับ
ใช่
ที่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย
เบ่งจน
ที่บอกว่า เบ่งจนเลือดสมองแตกอ่ะ
เส้น เส้นเลือด
เบ่งจนเส้นเลือดแตก
โอ้โห
นะครับอันนั้นคือเครียดจริงๆนะเอาแต่คุณย่าผมก็เครียดเหมือนกันนะคืออึไม่ออกแต่บอกใครไม่ได้บอกใครไม่ได้แล้วจะบอกยังไงเพราะว่าถ้าบอกแสดงว่าคุณต้องล้วงแล้วใช่ไหมล้วงเอา
ครับ อืม
สวน
ออกให้สวนให้
สวนเกี่ยวออกมา
คุณพ่อผมไปถึง
เจอนิ้วดัชนี
<laughs> ใช่ใช่
ฮะ
คุณพ่อผมไปถึงนี่คือเอาน้ำกระบอกดีท็อกซ์
ครับ
ค่ะ
นะครับใส่น้ำแล้วก็
อือฮึ
สวนเข้าไป
โอ้โห
เป็นน้ำเกลือป่ะคะ
มันก็
นึกภาพตามแล้วสยิว
หมอ
ใช่
มาก
ใช้น้ำกาแฟก็ได้น้ำเกลือก็ได้นะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มันก็แล้วก็ให้ท่านไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมมันก็จะออกมาหรือนั่งกระโถนตรงนั้นน่ะออกมาโอ้โหแบบ
การทำแบบนี้มันไปช่วยอะไรอ่ะ
เยอะมาก ก็คือทำให้อุจจาระมันนิ่มขึ้นแล้วก็ออกมาได้
เหตุผลที่มันไม่ออกเพราะแล้วสาเหตุของมันที่มันไม่ออกอ๋อ
มันแห้ง มันแห้ง
แห้งอืม
ส่วนมากแล้วที่ผมเจอนะที่คนไข้ผมนะส่วนมากแล้วอุจจาระแห้ง
คือหมายความว่า
แล้วถ้าเป็นดินเหนียวอะคะเป็นแบบดินเหนียว
เป็นดินเหนียวหนืดๆเหรอ
ๆดินเหนียว เอาเอา
หนืด
เราเคยมีอาจารย์หมอท่านหนึ่งมาคุยในรายการของเราไง
เป็น ครับ
ๆอ่า
แล้วบอกว่ามันมีสภาพ
อุจจาระ
ของอุจจาระทั้งหมดตั้ง7ชนิดอะ
เหรอฮะ
เท่าที่พี่สองจำได้อะ
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วอันดินเหนียวเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณย่าของหมอนัทเป็นขนาดดินเหนียวแล้วจะดันเข้าไปยังไงอู้ยตาย
ครับ โอเค ดินเหนียวเนี่ยถ้าดินเหนียวเนี่ยน้ำเนี่ยเอาออกยากเอาออกได้นะแต่ว่ามันยังค้างอยู่เยอะนะครับ
ใช่แหละ
ครับ
ฉะนั้นน่ะไอ้คำ
คือมันจะหนืดเหนอะหนะมากนะคุณหมอนะ
หนืดเดินน่ะถูกต้อง
อืม
อ๋อเนี่ยคุณคิดภาพเยอะไปละ <laughs> ผมเห็นสีหน้า
ผมจินตนาการสูงนะคุณหมอ
ผมจะนี่
คุณเอไม่ต้องเยอะเพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ชมก็ทานข้าวกันอยู่
กินข้าวอ๋อโอเคเซนเซอร์
ใช่ครับ <laughs> ใช่แต่ผมว่าจริงๆเวลาคุยเรื่องนี้ตอนทานข้าวสนุกนะ
<laughs> สนุกนะ
เวลาเราคุยกันในทานข้าวเวลาผมคุยเรื่องนี้คุยเรื่องตอนทานข้าวเนี่ยคุยเรื่องดีท็อกเนี่ยคุยเรื่องทานข้าว
สอง พี่สองก็เป็นคนโอเค
ครับ
ไม่ถือสา
ผมไม่มีอะไรปัญหาผมสบายครับ
สนุกสนานใช่ไหมครับ
ทีนี้พอน้ำใช้ไม่ได้แหละ
เราต้องใช้อะไรใช่ไหมใช้ยานะครับอย่างนี้ต้องใช้ยาแต่คำว่า
ค่ะ ไอ้พวกลูกบีบอะค่ะ ยาลูกบีบใช่
ลูกบีบ
เขา
ไหม
ลูกบีบ
เรียกว่าสวนทวาร
เขาเรียก
สวนทวารใช่ไหม
ไอตัวยาสวนทวาร
ยา อันนั้น
ใช่
work ไหมคะ
มัน work แต่ว่ามันได้แค่ช่วงปลายลำไส้ใหญ่สำหรับ
อืม
เหตุการณ์เฉพาะหน้าจริงๆแต่สำหรับคนที่ท้องผูกเรื้อรังเนี่ยอุจจาระมันจะค้างอยู่เต็มลำไส้เลย
ลำไส้มันจะมีทั้งหมด3ช่วงด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่เอา
ขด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 
ใช่ใช่เอาถ้าใหญ่ๆก็คือลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ใช่ไหม
ขด อ่าใช่
ลำไส้เล็กประมาณ 7.5 เมตรนะครับลำไส้ใหญ่ประมาณ
อืม
1.5 เมตรรวมกันประมาณ9เมตรเกือบ10 เมตร
มี อะไรดูโอจินัมเจจูนัมไอเลียม
โอ้โห duodenum นั่นแหละอันนี้แล้วก็
สามอัน
แล้วสุดท้ายก็มันก็จะโค้งมานะครับ
เป็นปากท่อทวารแล้ว
ใช่ไอ้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตอนโค้งขึ้นเนี่ยแหละ
อ๋อ
ไอ้โค้งขึ้นเนี่ย
มาติดน้ำก็ไม่มีแห้งอยู่
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือดีท็อกซ์แต่ถ้าสมมุติว่าจะใช้พวกยานะครับยาวิธีการก็คือขั้นแรกก่อนเอาน้ำใส่เข้าไปก่อนเอาน้ำเปล่าเนี่ยนะครับกินเยอะๆก่อนนะครับสักครึ่งลิตรหรือ1ลิตรได้เนี่ยถ้า1ลิตรอาจจะเยอะไปเอาครึ่งลิตรเนี่ยเพื่อให้
อืม อืม
น้ำหนักมันเข้าไป
มัน
ครับ
แล้วก็ไปแทรกอยู่ตาม
ใช่
ช่องว่างของลำไส้
อุจจาระใช่ครับ
แล้วนี้ผมมีความสงสัยต้องถามคุณหมออย่างหนึ่งว่าไอเหตุผลสาเหตุหลักๆที่เกิดอาการท้องผูกก็คือว่าเราถ่ายไม่ออก
ครับ สาเหตุใช่ไหม ครับ ถ่ายไม่ออก
แล้วเหตุผลทำไมแล้วอะไรมันถึงทำให้เราถ่ายไม่
เกี่ยวกับการ
ถ่ายไม่ออก
ออกอย่างปกติอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่
รับประทานต้องเลือกประเภทอาหารไหม
คือผมเป็นคนที่แบบว่า ทานเช้า
ครับ
ก็หลังทานก็ออกเลยของเก่า
ครับ
มันก็จะเป็นคือวัฏจักรมันจะเป็นอย่างนั้นทานเช้าเย็นเดี๋ยวก็ออกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไง ครับ
แล้วบางคนที่เขาไม่ถ่ายเป็นเพราะอะไรเขาไม่เข้าห้องน้ำหรือเขาอึดเขาทนไว้
ไม่ถ่ายเลยใช่ไหม ใช่ มีบางคนอย่างคนไข้ผมนี้ชอบกินของทอด
อือฮึ
ของทอดเนี่ยน้ำน้อยปริมาณน้ำมันน้อยเนี่ยหรอไหมครับ
อุ้ยเรา
อืม
ฉะนั้น
เลยเนี่ยเราเลย
ใช่ คนแล้วคือคำว่าของทอดเนี่ยเราอาจจะดูแบบโอ้โหแบบ อย่านะอย่าใกล้เลยเรารู้สึกว่าแย่นะแต่วันนี้เราหลีกเลี่ยงของทอดไม่ได้เลยครับ
ครับ
ทั้งมื้อ
เดินไปไหนก็เจอ
ใช่3มื้อเนี่ย ของอร่อยคือของทอดพูดตรงๆใช่และของพวกนี้มันแห้งมากเลยโดยเฉพาะเด็กๆอย่างเงี้ยเวลาเรากินของทอดสุดท้ายคือน้ำในอุจจาระมันน้อยมากเวลาบีบออกเนี่ย
ต้องมีต้องมี อ๋อ
มันบีบไม่ออกอ่ะมันแข็งอ่ะมันก็ค่อยๆออกแต่ถ้าคนนั้นกินผักใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ผักเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันอุ้มน้ำได้ใช่ไหมครับพอมันอุ้มน้ำมันก็จะทำให้อุจจาระมันนิ่มขึ้นมันก็
ค่ะ
อืม
รืดออกไปได้เร็ว
ถ้าอย่าง
อืม
ใช่
นั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเลือกรับประทานอาหาร
ครับ
ก็ให้มันสมดุลกันนิดนึงเช่นมื้อนี้จะทานไก่ชุบแป้งขนมปังป่นทอด
ใช่ เอาโหเนี่ยอันนี้รายละเอียดเยอะนะฮะ
ก็มีสลัด ก็
เออ
อยากทาน
คืออันนี้คือน่าใช่ไงผมกล้าแล้วเชียว
อยากทานอีกแล้ว โอ้นึกภาพตามเลยฮะ
<laughs> อยากทานอยากทานนะและ
คืออันนี้ที่บอกไปนี่คือบอกใครทางบ้านเปล่าให้ทำอยู่เปล่า
เปล่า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 เพื่อนเพิ่งเลี้ยงข้าวมาเมื่อวันก่อนยังคิดถึงจานนั้นอยู่ไม่หาย
ครับ
แล้วก็ราดซอสศรีราชา
ราซอส
แล้ว
สลัด
ซอสต้องบอกยี่ห้อเลย
<laughs> ต้องมีสลัด
เพราะมันอร่อยใช่
ทีนี้พอมีสลัดปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ครับ
โอเค
มันก็จะไปสมดุลกับของทอด
สมดุลพอดีถูกต้องถูกต้องใช่
แน่ใช่ไหม
โอ้โห
ก็เลือกทานให้ถูก
ปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยต้องกินกับโหระพาถึงจะอร่อยครับ
ก็คือคุณหมอจะบอกว่าถ้าเกิดคนที่มีอาการท้องผูกหมายความว่าถ่ายไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาดูเรื่องการกิน
ครับ การกิน
ว่าเรากินอาหารอะไรเข้าไป
กินอะไรเข้าไป
ถ้ากินแห้งๆเนี่ยน้ำมันไม่มี
ใช่ ใช่น้ำไม่มีแล้วก็น้ำหนักมันก็น้อยแห้งอีกติดในลำไส้มันเวลาบีบมันก็มันบีบไม่ไปอ่ะใช่
อืม มันยากมันเจ็บอ่ะพอมันแห้งปุ๊บมันเริ่มเจ็บ
ใช่
คุณหมอคะถ้าอย่างนั้นถามเรื่อง
ใช่
พอดีพูดเรื่องผักสลัด
ครับ
อย่างผู้ใหญ่ชอบทานน้ำพริกผักต้ม
ครับ
ผักต้มนี่ก็มีกากใยมันถูกทำลายไปไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับคือกากใยเนี่ย ขนาดเรากินนะครับเคี้ยวน้ำย่อยเราไม่ถูกทำลายนะครับกากใยเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ย่อย
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
สุดท้ายก็คือว่ามันก็จะ
ขับออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่มันก็จะไปอยู่ในท้องแล้วก็อุ้มน้ำ
ไปหุ้มไปอุ้มน้ำ
แล้วก็รืดออกไปนะครับไอ้กากใยพวกนี้แหละ
อืม อืม
ที่หลายคนเข้าใจผิด บางคนหลายๆคนบอกว่าเข้าใจผิดเช่นว่าสมมุติว่าเราอึไม่ออกหลายวันใช่ไหม
เข้าใจผิดยังไงฮะ
กินเลยกากใยมะละกอกากใยเยอะใช่ไหมสับปะรดกากใยเยอะใช่ไหมผัก
เออเอาใหญ่เลย
เอาใหญ่เลยคราวนี้
ค่ะ
อือฮึ
กากใยเยอะเกินไปครับ
เป็นยังไงครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
กากใยไปดูดน้ำจากอุจจาระเก่าครับ
อืด
อ๋อ
คราวนี้
อ๋อ
โห
แห้งหนักเลยแห้งหนักเลยก็เลยคราวนี้เป็นปัญหาคืออุจจาระเยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าไม่ออก
อ้าว ไม่ออกโอ้ยคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีเลยนะคะอย่าแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
คราวนี้ ใช่ครับนี่ ใช่คือเราสังเกตก่อนว่าเรากินเข้าไปแล้วออกไหม
นะคะ
ถ้าไม่ออกอย่าอัดเข้าไปอีก
อัดกากใยเข้าไปอีก
นะ จะอาจจะเช่นหลายคนผู้หญิงทำอย่างนี้หลายคนคือกินมะละกอ เก็บกินตลอดเวลาเนี่ย
ซึ่งมันไปแย่งน้ำในลำไส้ที่เหลืออันน้อยนิดมันก็อุ้มน้ำเข้าไปอีก
แย่งน้ำถูกต้องครับ ถูกต้องฉะนั้นขั้นแรกเราเอาน้ำเข้าไปดีกว่า
นะฮะ
อ๋อเอาน้ำเข้าไปแทนดีกว่า
เราน้ำเข้าไปก่อนนะขั้นที่สองเอาน้ำมันเข้าไปครับ
ครับ น้ำมัน
เอาน้ำมันเข้าไป
น้ำมันอะไรบ้างอะฮะ
น้ำมัน
ใช้น้ำมันอะไรดี
คราวที่แล้วผมบอกน้ำมันละหุ่งใช่ไหม
น้ำมันละหุ่ง
นะผมคราวนี้ผมให้ดูน้ำมันที่คุณเคยคิดว่ามันไม่น่าจะกินได้คือน้ำมันงา
น้ำมันมะพร้าวได้ ครับ น้ำมันงา
น้ำมันงาจริงๆหาง่ายนะแล้วก็สกัด
โอ้ เคยเห็นแต่ใส่ในอาหารจีน
เย็น ใช่ไหม ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำมันงาสกัดเย็นเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะผมก็เอาของเขามานี่แหละ
อืม
ในสองขอดู
อ๋อ
นะครับ
นิดนึง
แต่ว่าน้ำมันละหุ่งเนี่ยถ้าเกิดทานเข้าไปแล้วช่วยให้อุจจาระนิ่ม
ได้เหมือนกัน ช่วยให้ลำไส้แหละเวลาสมมุติเราบีบของไม่ไปใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ ครับ
สมมุติเราถอดแหวนไม่ออกเนี้ยเราก็ต้อง
อ๋อเหมือนเอาจาระบีไปโรย
ใช่แล้ว
ลื่นๆอ๋อ
มันก็บรืดไป
อันนี้
มันก็
โอเค
สกัดเย็นแล้ว
แล้วถ้าเปลี่ยนจากฮะอันที่สอง
ครับ
ว่าไงนะครับ
ก็ไม่ก็คือว่ามีน้ำมันหลายอย่างที่เราคิดไม่ถึงว่าสามารถ
ครับใช่ อืม
รับประทานเข้าไปทางปากได้เนอะเราไปใช้อย่างอื่นซะหมด
ครับผมใช่ครับ
นี่มี
ใช่
นะคะ
บางคนนะพี่
อืม
มีความเชื่อแปลกๆนะครับคล้ายๆคุณหมอไงแต่ที่เราทานเข้าไปช่วยบางคนครับไม่ทานนะทาเอาไปทาที่บริเวณครับ
ครับ อืม ถ้า
ทวารหนัก
ให้มันลื่นๆไง
ทวาร
อันนั้นน่ะเด็กแล้วทำให้เด็ก
พี่เลนปะ
แล้วคุณรู้ได้ไงแล้วคุณรู้ได้ไงแสดงว่าต้องมีคนบอกคุณ
โอ้ยคุณเอ๋ ขั้นตอนการรักษาหรือว่าใช้น้ำมันชนิดต่างๆสองว่าเดี๋ยวเก็บไปคุยช่วงหน้าดีกว่าเพื่อที่จะไม่ขาดตอน
ครับ อืมดีครับ ครับ
เดี๋ยวขอย้ำคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะ
นะคะ
024033456 นะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคท้องผูกถ่ายไม่ได้นะฮะทานเข้าไปแล้วไม่ค่อยถ่าย
อืม ครับ ครับ
ของนี่ท้องบางทีท้องมันบวมนะ
อ่ะ
มันไม่
ไม่หล่อเลยล่ะ
คือจากที่เขาบอกว่าอะไรนะเวลาทานอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายออกมาเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันก็ดูดน้ำจากอุจจาระตัวนั้นน่ะเข้าไปใช้อีกบางคนหน้าตาเขียวปัดเลยบางทีกลิ่นเหม็นด้วย
ครับ
มันสกปรก
ใช่เลยถูกต้องครับ
มันสกปรกและอุจจาระของคุณมันก็จะแห้งถ่ายไม่ออกเกิดโรคท้องผูกขึ้นมาอีก
สกปรก
ครับ
ใครที่มีอาการแบบนี้เป็นแบบนี้โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 024033456 เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะครับพูดถึงธรรมชาติบำบัดกันว่าจะรักษาโรคท้องผูกยังไงบ้างช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
โทรมา ค่ะ